ครับทีนี้เราจะมาดูสรุปอีกครั้งหนึ่งเรื่อง shoulder problem หรือปัญหาของข้อไหล่ เมื่อ อันก่อนๆอาจารย์พูดถึงการตรวจข้อไหล่โดยตรง ซึ่งเราต้องรู้ว่าข้อไหล่มีโครงสร้างอะไร มีกล้ามเนื้ออะไรนะหันตา นะมีกล้ามเนื้ออะไร มีเอ็นอะไร นะเราตรวจ active passive accessory ไปหมดแล้ว นะทีนี้ปัญหาข้อไหล่ นะบางครั้งปัญหาของเขามาปวดไหล่หรืออ่อนแรงไหล่อะไรต่างๆเนี่ยไม่ใช่เกิดที่ข้อไหล่เสมอไป นะจำข้อนี้ไว้นะ สิ่งที่เราต้องมองก็คือเราต้องมองสิ่งที่อยู่ใกล้เคียงด้วย เช่น คนไข้เป็นไหล่ต้องนึกถึงคอ เราต้องไปตรวจที่คอด้วย บางคนปวดไหล่กล้ามเนื้อไหล่กล้ามเนื้อบ่าอักเสบอาจจะปวดร้าวมาที่ ที่ไหล่ก็ได้ เป็นพวกลมปลายปัตคาดถูกไหม เพราะฉะนั้นไม่ใช่มองที่ตรงนี้อย่างเดียว ถ้าเราตรวจตรงนี้แล้วหาไม่เจอสาเหตุ ก็ต้องตรวจไปที่คอ ตรวจที่คอ ตรวจที่บ่าด้วย ขณะเดียวกันโรคบางโรคปวดเป็นที่ศอก แล้วปวดร้าวขึ้นไหล่ก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมูนอกจาก การ ตัวที่ตัว shoulder เองแล้ว ตัวหัวไหล่แล้วเนี่ย นะ สิ่งที่เราต้องดูก็คือ อันนี้เราตรวจไปแล้วนะครับ ตรวจไปแล้ว สิ่งเราที่ตรวจต่อมาก็คือ cervical cervical ก็คือคอ คอของเรา เราต้องตรวจ cervical ด้วย ขณะเดียวกัน นะครับ หลายกรณีเลย cervical หรือโรคจากคอเนี่ย ทำให้มีอาการปวดไปที่ที่ไหล่ได้ ปวดชาอ่อนแรงอะไรไปที่ไหล่ได้
Shoulder.
นะขั้น นะเพราะ cervical เนี่ยสำคัญ คอสำคัญ เพราะเราทราบว่ากระดูกสันหลังมีเรื่องสำคัญ มีรากของเส้นประสาท มีแผงเส้นประสาท มีกล้ามเนื้อบ่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับไหล่ นะครับ หลายกรณีที่เกิดจาก เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจ ตรงนี้ด้วย นั้นต่อไปพวกเราเจอคนไข้อยากให้ตรวจเป็นระบบอย่างนี้นะครับ อีกกรณีหนึ่งอาจจะเกิดจากปัญหาที่ข้อศอกและมือได้ไหม
ได้ค่ะ
บางคนนะอาจจะมาดูที่ elbow elbow แล้วก็ hand wrist and hand
Elbow
elbow ก็คือข้อศอก
elbow wrist and hand.
นะครับตัว มือและ ที่เกี่ยวกับข้อศอก ข้อมือและมือเนี่ย ก็อาจจะส่งผลทำให้ เป็นไงครับปวดไปที่ไหล่ได้
ปวด ปวดไหล่
นะ ก็ปวดไปที่ไหล่ได้ แล้วเรื่อง cervical คอเนี่ยเราจะต้องศึกษาละเอียดอีกครั้ง จะมีการอาจารย์ก็เคยตรวจไปให้ดูหลายครั้งแล้ว แต่พวกเรายังไม่ได้เรียนก็โอเค เดี๋ยวไว้จะตรวจให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาไม่ใช่ดูที่หัวไหล่อย่างเดียว ต้องดูที่เชื่อมโยงไปตรวจหารอยโรคที่คอด้วย เพราะบางครั้งหลายคนนะกระดูกทับเส้นคอปั๊บพอเงยคอก้มคอปั๊บปวดร้าวมาที่ไหล่เลย เห็นไหม หรือบางคนเรากดที่กล้ามเนื้อบ่าปวดร้าวมาที่ไหล่เลย พอเรานวดบ่าคลายไหล่ก็หายปวดก็มี เห็นไหมครับนั้นการมองปัญหาคนไข้ต้องมองแบบ overall มองแบบความเชื่อมโยง มองแบบเข้าใจทางสรีระ นะครับ ไม่ได้ไปจำจุดว่าเอ้ยปวดไหล่จุดกดจุดหนึ่งจุดสองปวดบ่าปวดคอยี่สิบห้าจุดไม่ใช่ นะครับ เราต้องตรวจหารอยโรคในแต่ละคน บางคนมีแค่จุดเดียวก็ได้ นะ ต้องไปนวดทำไมตั้งยี่สิบห้าจุดนะ อันนี้ไม่ใช่ เพราะฉะนั้น บางคนอาจจะเกิดปัญหาจากปวดข้อไหล่แล้วร้าวขึ้นไปก็ได้ นะครับ โรคอื่นๆที่เกี่ยวข้อง นอกจากจะเป็นเรื่องของโรคพวกนี้แล้ว สิ่งที่จะเกี่ยวข้องอย่างหนึ่งก็อาจจะมีโรคที่เหนือ เช่นมะเร็ง เนื้องอก โรคติดเชื้อ นะ โรคติดเชื้อต่างๆ มะเร็งเนื้องอกที่เกี่ยวข้องก็ได้ ในบางคนวันนั้นมาปวดหลัง นะ ทำไปทำมาเป็นมะเร็งกระดูกสันหลัง หรือมีกระดูกหักข้อเคลื่อน นะ เราก็ต้องมี ถ้าเราไม่เข้าใจเราตรวจแล้วเรายังรู้ ก็อาจจะใช้วิธีการเสริม มีการเอ็กซเรย์ นะฮะ มีการไปทำอะไรครับ เจาะเลือด ตรวจ นะ ตรวจน้ำปัสสาวะ ตรวจอะไรต่างๆ แล้วเดี๋ยวนี้ก็ ซี ที สแกน นะครับ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ บางครั้งเราก็ได้จากจาก เขาไปรักษาหมอแผนปัจจุบันมาก็ได้นะ เราก็ต้องดูด้วย ว่ามันสัมพันธ์กัน เอามาเชื่อมโยงกัน นะ บางคนเป็นมะเร็งอย่างเงี้ย นะครับ หรือพวกต่อมน้ำเหลืองอักเสบใช่ไหม อวัยวะภายใน ต่อมน้ำเหลือง อักเสบขึ้นมาก็ได้ นะครับ อีกหลายอย่างมากมายที่เกี่ยวข้อง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นการมีความรู้รอบ นะ ถ้าส่วนใหญ่แล้วมันก็จะอยู่ในพวกระบบกระดูกและข้อที่เราใช้เป็นส่วนใหญ่ แต่มีบางกรณีที่มันฉีกออกไปก็มี สาเหตุไปอยู่จากข้างนอกก็มี จากมะเร็งก็มี แล้วก็วัณโรคอีกตัวหนึ่ง
อืม
วัณโรคกระดูกนะครับ
โอ้
พวกเชื้อต่างๆนะ โรควัณโรคที่วัณโรคเข้าไปในกินในกระดูกก็มี
อ๋อ
นะครับ ติดเชื้อลามเข้าไปหรือวัณโรคในกระดูก เห็นไหมฮะ
นี่หรือเปล่าเสมหะเยอะ
ไม่เกี่ยวหรอก <laughs> อันนั้นต้องไอเป็นเลือดนะวัณโรคนี่นะครับ
เอ้ ย
เห็นไหมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวว่างพวกเราลองฝึกกัน แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพอฝึกกันเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะวันนี้จะพิเศษจะสอน การนวดเดนน้ำเหลือง